สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 18 มีนาคม 68 ครับคลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะที่ได้เกริ่นไว้ก็คือ เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผม มาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดี ครับได้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง ว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะครับเอาชุดเต็มไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะพาตัดเลขนำครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเทียบใส่กันเด้อครับผมระหว่างเลขที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะครับสองสำนัก ชนกันบ่ครับ แล้วก็พี่น้อง FC ที่รอคอยเลขดับปู่อารมณ์ดีครับผม เลขดับปู่อารมณ์ดี กับดับทุกหลักบน ดับทุกหลักล่างว่าหันเอาอยู่ครับผมเพิ่นดับ4บน0ล่าง ครับ หรือว่าเลขพระอาจารย์คงโคราชครับพี่น้องเนาะ ชุดเต็มเข้า63เด้อครับผมนี่ พระอาจารย์คงโคราชครับ นะครับผม เลข สามตัวบนผู้ใหญ่ให้มา เป็นผู้เดียวกันเด้อครับพี่น้องครับผมเป็นผู้เดียวกันที่เพิ่นให้ชุดนี้มา ครับรอครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางในคลิปนี้นะครับผมผู้ใหญ่ใจดีก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขมาครบบนล่าง ครับส่งต่อพี่น้อง FC แล้วก็ขอขอบพระคุณ เจ้าของตัวเลขด้วยครับผมครับเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้ไม่ ทีหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องในคลิปนี้ครับฝากเป็น กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาแชร์น้ำเชียร์แล้วก็น้องอูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับอีกหลายๆเซียนหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะครับจังค่อยมาตามกันต่อครับผม หรือว่าแนวทางตัวเลขที่เก่ามาเชียร์เบิ่งแล้ว ครับผม มีตัวเด่นตัวชนจังใดเดี๋ยวมาเทียบมาชนกันครับพี่น้องครับเหมือนในคลิปนี้แหละครับผมครับ เอาเผื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องไปรับชมรับฟัง แนวทาง เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดี ครับ6ตัวมาครบบนล่างครับบางงวดก็มา3ตัวครับพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งสถิติกันก่อนก็ได้ครับผม ครับ สถิติ ตั้งแต่16กุมภาพันธ์เด้อครับผม วันนี้เขา ล่างครับพี่น้องเนาะ50แล้วก็มา1มีนาครับผมครับเพิ่นส่งให้มา อันนี้เขา894แล้วก็เขา54นำล่าสุดนี่ครับพี่น้องเขา63แล้วก็32งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้มาแล้วครับผมเบิ่งตัวง่ายกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวก็มาเชียร์จิ อ่านให้ฟังผมประกบคู่ชุดเต็มให้กับพี่น้อง FC ก่อนเด้อครับผมนี่ มาครบบนล่าง 2 ตัว 3 ตัวบนครับ 1 เมษายน 68 ครับพี่น้องเนาะ ได้มาก็คือ 346095 ครับผม 346095 ก็มาเชียร์ชีวิตให้หมดได้เด้อครับพี่น้อง ได้ 15 คู่ครับผม ครับ ได้ 15 ตัวครับพี่น้องเนาะ ก็มี 34 36 30 39 35 ครับผม 46 40 49 45 60 69 65 09 05 และ 95 ครับผม 15 คู่ เดี๋ยวมีตัดอีกครับพี่น้องเนาะ 15 คู่นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่เด้อครับผม ครับ เดี๋ยวมี บ่ว่าสิเป็นเลขล่างนี่ก็มีเลขแต้มมาตัดให้พร้อมครับพี่น้องเนาะ เลขบนนี่ก็เบิ่งพร้อมว่าเด่นตัวใดดับตัวใดก็มีคือกันครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นที่นำเชียร์เพิ่นลงเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขของปู่อารมณ์ดี เลขเด่นเพิ่นก็แม่นครับพี่น้องเนาะ เด่นบนเด่นล่าง หรือว่าเลขของพี่สาวยโสจังซี่ครับผม รวมไปถึงพระอาจารย์คงโคราชจังซี่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นสายบนจังซี่เอามาตัดก็ได้ครับผม ครับ เอาครับพี่น้องนี่แคปไว้เด้อครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วครับผม ครับ 15 คู่ เอา ในคลิปนี้พิเศษให้กับพี่น้อง FC ครับผม ครับ ที่เก่ามาแชร์เว้าไว้แล้วครับพี่น้องเนาะ ลงคลิปไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับผม ก็มีเลขปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะ สี่ตัววิเศษครับผม ว่างหันเข้าเทิงบนเทิงล่าง สุดยอดครับผม ว่ามาเทียบชนเอาครับพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นชนกันบ่ กับสูตรร้อยมาลัยเก่ามาเชียร์เมื่อวานนี่ก็เอามาลง กับ ก็ชนกับปู่อยู่ครับผม ชนกับปู่มี 0414 ครับผม 0414 ครับ ถ้ามาเบิ่งผู้ใหญ่ใจดีครับพี่น้องเนาะ อันนี้กางให้เบิ่งสามเซียนเลยครับผม ชนอยู่เด้อครับผม ชนครับพี่น้องเนาะ ชน 4004 ชน 45 กับ 4554 ครับผม ชนกับปู่ แล้วก็ 05 ครับพี่น้องเนาะ 05 05 ก็ชน ถ้าชนสี่ตัววิเศษนี่จะชน 40 05 54 ครับผม ถ้าชน9มาเชียร์ที่ประกบคู่ที่เข้าสองงวดครับพี่น้องนี่ ชุดนี้ประกบเข้า มีเข้า 54 แล้วก็เข้า 32 งวดนี้ชน 04 ครับพี่น้องเนาะ 04 ครับ ถ้าเทียบชนกับอันผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผม แต่ว่านี่เพิ่นเป็นบนล่างครับพี่น้องเนาะ ชุดนี้เป็นบนล่างหมดเด้อครับพี่น้อง เป็นบนล่างหมดครับ นี่แหละครับผม เอามาให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม บางท่านบ่เห็นคลิปปู่ศรีสะเกษสี่ตัววิเศษก็เห็นในคลิปนี้ครับ มื้อวานนี่ก็ลงชุดเด่น9มาเชียร์เข้าไปครับผม นี่ครับ เอาครับพี่น้องเนาะ ขอให้มาเด้อครับผม 15 คู่นี้ครับ จั่งค่อยมาซอยกันตัดอีกทีหนึ่งครับผม ได้เลขดับนำเชียร์มา ได้เลขดับมาเบิ่งแล้วก็ได้เลขเด่นมาตัดเอาครับ มาครบบนล่าง ผู้ใหญ่ใจดีส่งให้9มาเชียร์นี่ครับผม 346 095 ครับ งวดนี้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ครับ แนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับผม ครับ อย่าง FC ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับ 9มาเชียร์ก็หวังว่าครับพี่น้องเนาะ ใน 15 คู่นี้จะมีให้เห็นล่ะครับผม ครับ ว่ากันตามข้อมูลตามสถิติครับพี่น้อง ว่าหั้นกับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ9มาเชียร์นำเชียร์แหน่เด้อครับผม แล้วก็น้องอูนำชัยนำครับพี่น้องเนาะ ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ครับผมเป็นประโยชน์กับพี่น้อง FC ก็แชร์ไปให้ผู้ที่เพิ่นบ่ทันได้เห็นก็มีแล้วครับผม หลายท่านก็บ่เห็นคลิปครับผม ครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เห็นคลิป ขอแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผม บ่ว่าจะเป็น9มาเชียร์ นำเชียร์ น้องอูนำชัยนี่บ่มีเพจเด้อครับผม บ่อยู่ในเพจครับพี่น้องเนาะ ทำแต่ YouTube อย่างเดียวครับผม แนวทางที่เผยแผ่จริงๆ ก็คือเป็นอยู่ใน YouTube ครับพี่น้องเนาะ กดเข้าไปเลยครับผม พิมพ์คำว่าเข้า YouTube เด้อครับพี่น้อง เข้า YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าน้ำเชียร์หรือว่าเก้ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ กดติดตามไว้ครับผม จะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ อีกหลายๆ คลิปครับผม พี่น้อง FC ที่บ่เห็นคลิปเด้อครับผม ครับ ก็อย่าลืมครับพี่น้องเนาะ บอกต่อๆ กัน เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม 1 เมษายน 68 ครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ